ก็ขอ นมัสการพระมหาวิจิตรอุตตมธโมนะครับผมอาจารย์ประจำวิชาครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา present storyboard ครับผมที่เราได้กระทำใน สัปดาห์ที่7ครับผม ก็วันนี้จะมา อธิบายเกี่ยวกับ ประเภทของทรัพยากรสารสนเทศนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ทรัพยากรสารสนเทศเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะครับ มีคุณค่าในการจัดเก็บการจัดการและการนำไปใช้นะครับผมในการสร้างความรู้และ ใช้ในการตัดสินใจในองค์กรหรือสังคมประเภท ทรัพยากรสารสนเทศสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามลักษณะ ที่ใช้งาน ต่างๆครับผม และต่อไปนี้ก็คือประเภทที่สำคัญนะครับ ข้อมูลครับผมประเภทแรกข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลทรัพยากรพื้นฐานที่ยังไม่ได้รับการประมวลผล หรือแปลงเป็นความหมาย ครับก็ข้อมูลก็คือความหมายดิบๆเลยครับผมที่ยังไม่ได้แปลงอะไรครับผม ต่อไปครับ แล้วก็ข้อมูลที่มีความหมายครับผมเมื่อข้อมูลถูกนำประมวลผลและแปลงเป็นรูปแบบที่มีความหมายจะกลายเป็นข้อมูลที่มีค่าในการสร้างความเข้าใจและการตัดสินใจแล้วก็ข้อมูลที่มีความหมายมักจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาบริบทหรือความเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นๆซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานเข้าใจและนำไปใช้ได้จริงครับผม ความรู้นะครับผมความรู้เกิดจากการนำข้อมูลที่มีความหมายมาประมวลผลเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับผมแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลที่แตกต่างกัน มีความรู้นั้นจะมีความหมายและบริบทที่สร้างความเข้าใจในเรื่องราวที่ซับซ้อนและสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ครับผม แล้วก็ข้อมูลที่มีค่าเชิงธุรกิจครับผมเป็นการนำข้อมูลที่สะสม มาจากต่างๆแหล่งต่างๆในองค์กรนะครับผมและวิเคราะห์เพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการธุรกิจและแนวโน้ม ข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญในการสนับสนุน การตัดสินใจในทางธุรกิจครับผม ข้อมูลเปิดเป็นข้อมูลที่ถูกนำเผยแพร่และเข้าถึงได้โดยง่ายโดยมักมีเงื่อนไขในการทำงานที่เหมาะสม แล้วก็มีเป้าหมายของข้อมูลก็คือการสนับสนุนการนำข้อมูลเข้ามาใช้ในการวิเคราะห์การวิจัยและการพัฒนาโดยทั่วไปครับผม ข้อมูลเชิงธุรกิจครับผมเป็น ข้อมูลที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจด้านข้อมูลการเงินการซื้อขายอุตสาหกรรมเป็นต้นครับผม ข้อมูลด้านสังคมและสาธารณะ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มและปัจจัยทางสังคม เช่น ข้อมูลประชากร การศึกษาสุขภาพ เป็นต้นครับผม ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และวิจัยก็คือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เช่น ผลการวิจัย การทดลอง ครับผม ข้อมูลทางเทคโนโลยีเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีครับผม เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคการผลิต การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆครับผม การออกแบบ แล้วก็ มีการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมขึ้นไปครับผม ก็ สำหรับ present นี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม